Canon ดี หรือว่า Sony ดี ดีทั้งคู่อะเนาะก็เลือกไม่ถูกก็เลยซื้อมาสองตัว <laughs> หยอกนะครับหยอกหยอกคือวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาแนะนำนะครับ กับกล้อง mirrorless กล้องใหม่ที่ผมซื้อมาครับ Canon อี โอ เอส m ห้าสิบ Mark ทู มันดีกว่าเจ้า Sony a ห้าพันหนึ่ง อย่างไร เราไปชมกันในคลิปได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจอรีวิวบ้านๆกันอีกแล้วอ่ะจะมารีวิวกล้อง mirrorless อ่าซื้อกล้องใหม่มาแล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายไปนานทำงานเก็บเงิน ซื้อกล้องมือหนึ่งครั้งแรกนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Canon อี โอ เอส m ห้าสิบ Mark ทู ครับผม นี่ ทำไมผมซื้อเจ้ากล้องตัวนี้มา เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าทำไมนั่นเองนะ กล้องตัวเก่าก็ยังอยู่นะครับ Sony a ห้าพันหนึ่ง ยังอยู่ และนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า m ห้าสิบ Mark ทู นี่เป็นไง ค่อนข้างเหมือนกล้อง ดี เอส แอล อาร์ สมัยก่อนเลยนะ ที่ตัวใหญ่ๆอ่ะ แต่ว่าดีไซน์ให้เล็กลงเป็นของ mirrorless นั่นเองนะครับผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มกันที่ข้อดีกันเลยดีกว่า ข้อดีข้อแรกนะครับผม ข้อดีข้อที่หนึ่งคือจอมันสามารถ flip ออกมาเพื่อทำเป็น Vlog ได้ อ่า touch screen ได้ด้วยนะครับผม ถ้าเทียบกับเจ้า Sony a ห้าพันหนึ่ง เป็นจอ flip ขึ้นมาได้อย่างนี้ก็จริง แต่ว่า touch screen ได้แค่บางอย่าง อันนี้ touch screen ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ข้อที่สอง ช่องมองภาพ Viewfinder นี่ เรามีช่องมองภาพ Viewfinder นะครับ ข้อดีของเจ้าช่องมองภาพตัวนี้คือ เวลาคุณออกไปถ่ายกลางแดดที่แดดจัดๆมองไม่เห็นจอภาพนะครับ เจ้าตัวนี้จะเข้ามาช่วยคุณในเวลาที่โฟกัสในเวลาที่แสงเจิดจ้านั่นเองนะครับผม ซึ่งเจ้า Sony a ห้าพันหนึ่ง ไม่มีช่องมองภาพ Viewfinder และก็ไม่สามารถติดเพิ่มได้ เพราะมันเป็นแฟลช built-in มาแล้ว ก็เลยไม่มีช่องให้เสียบนั่นเองนะครับผมอ่าข้อที่สาม รูเสียบหูฟัง สามจุดห้า นะครับ นี่มีมาให้ด้วยนะครับผม โอ้โห คุ้มค่าคุ้มราคามากเลย เอาไปถ่าย vlog นี่ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะ ส่วนเจ้า Sony ไม่มีมาให้ นี่เดี๋ยวผมติดให้ดูว่าเวลาติดหูฟัง สามจุดห้า แล้วเป็นยังไง เป็นไง นี่ครับ พอหลังจากติดไมค์มาแล้ว นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ แม่งค่อนข้างเท่อะ <laughs> เหมือนแบบพวกยูทูบเบอร์ต่างประเทศที่ไปเดินถ่าย vlog เฮ้ย ฮัลโหล subscribe แบนโอ้โหว้าวว้าวว้าวสุดยอดอะจริง ชอบมากเลย <laughs> ข้อดีข้อที่สี่ สามารถถ่าย TikTok ได้นี่เอง ข้อดียังไงนะหรอ ดูนี่นะครับ เวลาเราถ่ายนะครับ TikTok เราต้องถ่ายในแนวตั้งใช่ไหม เพราะว่าเราดูในมือถือมันจะเป็นแบบแนวตั้งเนาะ มันสามารถทำให้คลิปเนี่ยถ่ายออกมาแนวตั้งได้ ซึ่งปกติแล้วอะ ถ้าเป็นของเจ้า Sony แนวเก่านะ พอเราถ่ายแนวตั้งภาพมันยังเป็นแนวนอนอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ flip กลับมาให้เราด้วย เหมือนแบบมือถือเวลาเราเปิดโหมดหมุนหน้าจอนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ข้อดีข้อที่ห้า สามารถถ่าย โฟร์ เค ยี่สิบห้า frame rate ได้แล้ว อ่ Canon m ห้าสิบ นะครับ Mark ทู เนี่ยสามารถถ่าย โฟร์ เค ยี่สิบห้า frame rate ได้ แต่เจ้า Sony เอ ห้าพันหนึ่ง เนี่ยถ่ายไม่ได้นะครับ ได้แค่ Full เอช ดี นั่นเองนะครับผม ข้อดีข้อที่ หก สกินภาพสวยมากครับของ Canon เอามาถ่ายคนนี่ผิวนี่จะเนียนละมุน คือแบบผิวสีของนางแบบนายแบบนี่จะค่อนข้างดีแบบเป๊ะมาก เอามาถ่ายงานวิดีโอก็ไม่ต้อง grading สีอะไรเลยนะครับ ซึ่งโดยตัวผมทำไม่เป็นอยู่แล้ว ก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับ ก็ตดปัญหาในการต้องแบบมานั่งปรับสีแต่งสีนั่นเองนะครับ ข้อดีข้อที่ เจ็ด มี Eye Auto Focus ให้แล้วนะครับหรือว่า Eye Detection นั่นเอง มันสามารถ detect ตาเราได้นะครับ เวลาเรากดถ่ายใช่ไหมมันจะ detect ดวงตาเราให้ตาเราชัดนั่นเองนะครับ เวลาเรามองเข้ามาในช่องมองภาพมันจะโฟกัสตาเรา ถ้าเทียบกับเจ้า Sony เอ ห้าพันหนึ่ง จะมีแค่ Face Detection นะครับ ก็คือจับได้แค่หน้าเนาะ แต่ว่าเจ้าฟังก์ชัน Eye Detection เนี่ย มันจะจับได้เฉพาะ Full เอช ดี นะครับ ถ้าเป็น โฟร์ เค ไม่สามารถทำได้นะ ข้อดีข้อที่ แปด เป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือความเร็วของชิปประมวลผล Digi แปด นั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้า Canon เนี่ยใหม่กว่าเจ้าของ Sony อย่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้เปิดมาตั้งสิบกว่าปีแล้ว มันจะไปสู้ได้ไง เอาละครับ เราก็พูดข้อดีกันไปเยอะแล้ว เรามาว่ากันที่ข้อเสียของเจ้า Canon m ห้าสิบ Mark ทู กันดีกว่านะครับ ข้อเสียข้อที่หนึ่งนะครับ คือการถ่ายวิดีโอนั้นถ่ายได้แค่ทุกๆ สามสิบ นาที แล้วมันจะตัดเป็นหนึ่งคลิปนะครับ มันไม่ได้เป็นความร้อนที่ตัดนะครับ แต่ว่าพอมันครบ สามสิบ นาที มันตัดเลย แล้วก็ต้องไปกดถ่ายอันใหม่นั่นเองนะครับผม ถ้าเทียบกับเจ้า Sony เอ ห้าพันหนึ่ง เนี่ย ถ้าร้อนแล้วมัน heat ตัดปุ๊บ เราไม่สามารถถ่ายต่อได้เลยนะครับ ต้องปล่อยให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยถ่ายต่อเนาะ ข้อเสียอย่างที่สองนะครับ ก็คือเลนส์ที่ให้มานะครับของเจ้า m ห้าสิบ เนี่ย Mark ทู เนี่ย คือยังค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ถ้าจะใช้จริงๆอ่ะ มันต้องมีอะแดปเตอร์แปลง ซึ่งผมก็ไปซื้อมาครับ นี่ครับผม นี่ ผมก็ไปซื้อเลนส์นะครับของ Canon มาหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ Canon ห้าสิบ มิลลิเมตร นะครับ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ เป็น Fixed Focus นั่นเองนะครับ แต่เป็นตัวรุ่นเก่านะ รุ่น สอง มันคือตัวที่ไม่มี เอส ที เอ็ม นะครับ คือมันจะเป็นตัวที่ไม่สามารถถ่ายแบบ Auto Focus แบบ Smooth นะครับ คือตัวนี้พอถ่ายแล้วแบบ Auto Focus มันจะมีเสียง อี อาร์ อี อาร์
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับ เวลามันโฟกัสไม่เข้ามันจะมีเสียงนะ เห็นไหม มีโฟกัสนะครับ มีเสียง เลนส์มันทำงานค่อนข้างดังในระดับหนึ่งนะ
ในการหาโฟกัสที่ค่อนข้างยากนะครับ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเอาไปถ่ายวิดีโอก็ปรับเป็น manual ก็ได้นะ เออ แต่ว่าเอามาถ่ายหลังละลายมากเลย เอฟ หนึ่งจุดแปด ดีมาก ชอบ ในราคาที่ สองพันสองร้อย นะครับ ซื้อมือสองมาพร้อมกับตัวแปลงอะแดปเตอร์เลย คุ้มมากเลยในราคานี้นะครับผม ข้อเสียอย่างที่ สาม ถ่าย โฟร์ เค แล้วโดน crop อ่า คือต่อให้เจ้าตัวเนี้ยมันถ่าย โฟร์ เค ได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าขนาดของภาพอะจากที่ปกติมันจะใหญ่ใช่ไหมแบบเต็มตา Full เอช ดี เนี่ยมันจะถูก crop ลงมาก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ซึ่งก็มองว่าเป็นข้อเสียนะครับ เพราะว่ามันทำให้มิติการใช้ภาพมันแคบลง เราต้องถอยห่างออกไปอีกเเนาะข้อเสียอย่างที่สี่นะครับคือการโฟกัสที่ช้านะครับของเจ้า Canon m ห้าสิบ Mark สอง นะเมื่อเทียบกับ เอ ห้าพันหนึ่ง แล้วต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันออกมาสิบกว่าปีแล้วนะนี่เพิ่งออกมาเมื่อสองปีที่แล้วทำไมการโฟกัสคุณมันพอๆกับ Sony เลยวะเขาออกมาสิบปีแล้วนะคือแบบเฮ้ยสิบปีทำได้ดีพอๆกับสองปีที่เพิ่งออกมาออปชั่นต่างๆแทบจะไม่หนีกันถ้าไม่มี โฟร์ เค ตัวนี้แม่งแทบจะไม่ต่างอะไรกันเลยอ่ะเออเอาจริงๆเนาะข้อเสียอย่างที่ห้าน้ำหนักที่หนักมากเลยนะครับถ้าเทียบกับเจ้า Sony เอ ห้าพันหนึ่ง คือถ้าเอาไปเดินถือถ่ายผมว่าตัวเนี้ยถือนานๆแล้วปวดแขนตัวเนี้ยยังพอได้อยู่พอด้วยความที่เป็นพลาสติกอันนี้ก็เป็นพลาสติกแต่ว่ามันดูหนักกว่าไม่กองแกงเท่าอันนี้นะครับอืมเป็นยังไงกันบ้างครับจากที่ฟังมาข้อดีข้อเสียทั้งหมดแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับว่าคุ้มไหมกับราคาที่จ่ายไปในราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมีทอนสิบบาทนั่นเองครับซึ่งใครมองว่าคุ้มก็มองว่าคุ้มแต่ใครมองว่าไม่คุ้มก็ไม่คุ้มนะครับซึ่งในส่วนตัวผมอะใน rate ราคาเนี้ยมันจะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะเลยครับในราคามือหนึ่งอ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับตัวที่ผมอยากแนะนำในราคามือหนึ่งตัวแรกอันดับต้นๆเลยนะจากค่าย Sony ครับผมคือ แซด วี อี สิบ ตัวนี้สเปคค่อนข้างดีมากไม่ว่าจะเรื่องการถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งกับโฟกัสที่รวดเร็วออปชันต่างๆที่ให้มานะครับก็รู้อยู่แล้วว่า Sony เนี่ยให้ออปชันต่างๆมาคุ้มใน rate ราคานี้ที่สุดแล้วผมต้องบอกเลยว่าดีสุดๆน่าจะสุดๆเพียงแค่ณปัจจุบันเนี่ยของมันยังไม่มีนะครับแล้วก็ราคามือสองที่คนเอามาขายต่อเนี่ยบางทีอาจจะแพงกว่ามือหนึ่งด้วยเพราะเป็นของหายากแล้วก็ราคาของ Sony นะครับเวลาขายต่อผมบอกเลยว่าราคาค่อนข้างแข็งมากเลยนะครับอย่างเจ้า Sony เอ ห้าพันหนึ่ง ตัวเนี้ยผมซื้อมา หกพัน จะเอาไปขายต่อก็ยังได้ราคา หกพัน อยู่นะครับณปัจจุบันผ่านมาหลายปีแล้วซึ่งผมมองว่าเฮ้ยคุ้มค่าแน่นอนครับถ้าซื้อ Sony มาแล้วเอาไปขายต่อหรือเบื่อแต่ผมมองว่าซื้อ Sony มาไม่มีใครอยากขายหรอกเพราะมันดีจริงๆ <laughs> ตัวที่สองครับผม แซด วี วัน ตัวนี้ก็เคยเป็นกล้อง compact นะครับที่เคยทำให้ตลาดบูมมาแล้วนะครับสำหรับคนถ่าย vlog หรือว่าพวกยูทูบเบอร์ชอบไปใช้ครับหนึ่งน้ำหนักเบาจอ flip ได้แล้วก็ครบจบในตัวเดียวไปที่ไหนพกแค่ตัวเดียวจบเลยซึ่งใน rate ราคาเนี้ยผมมองว่ามือหนึ่งก็ยังมีขายซึ่งมันก็ค่อนข้างแพงนะเปลี่ยนเลนส์ไม่ได้แต่ว่าโดยรวมคือมันโอเคพกพาสะดวกนั่นเองนะครับก็ใครที่แบบว่าไม่ใช่สายแบบว่าต้องเปลี่ยนเลนส์ใช้ตัวเดียวจบจบเดินถ่าย vlog ทำนู่นทำนี่ได้คือแบบจบครบในตัวเดียวผมบอกเลยนะจบครบในตัวเดียว แซด วี อี สิบ กับ แซด วี วัน ให้คุณได้ตัวที่สามนะครับจากค่าย Canon m6 Mark ทู ครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าการถ่ายเขาจุดเด่นนะครับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ไม่ crop แต่ว่าการโฟกัสก็ยังไม่ได้เร็วรวดเร็วอะไรแบบนั้นนะครับก็คือยังช้าอยู่แต่ก็ยังไม่มี Eye Auto Focus ใน โฟร์ เค นะแต่ก็คือยังมีความเร็วในการถ่ายนะครับรวดเร็วอยู่นะครับเองการถ่ายภาพก็โอเควัสดุดีไซน์ก็โอเคแต่ว่าการใช้งานนะครับจะเป็นจอ flip ขึ้นมาแบบนี้คล้ายๆของ Sony เอ ห้าพันหนึ่ง เลยน้ำหนักกับวัสดุการจับถือมันจะดูค่อนข้างแบบโปรขึ้นมาหน่อยเพราะว่าวัสดุเขาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นกึ่งโปรแล้วจะไม่ใช่แบบพวกเริ่มต้นในการเล่นกล้องนั่นเองนะครับผมเอาละครับก็พูดกันมือหนึ่งไปแล้วแบบแนะนำไปเยอะแล้วถ้าช่องเราไม่รีวิวของมือสองนี่คงไม่ใช่ The รีวิวบ้านๆนะครับผมเรามาพูดกันของมือสองกันดีกว่าว่ากล้องตัวไหนน่าจับตามองบ้างนะครับใน rate ราคางบ ห หมื่น ขึ้นมานะครับจากครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วนะโหคนดูเยอะมากเลยคลิปนั้นอ่ะ Sony a ห้าพันหนึ่ง เนี่ยโหคนดูล้นหลามมากต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้เราจะมาบอกนะครับว่ากล้องมือสองใน rate ราคา หมื่น up ขึ้นมาจากที่ต่ำกว่าหมื่นเมื่อคลิปที่แล้วนะอันนี้หมื่น up ขึ้นมามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับผมผมอยากแนะนำนะครับก็คือ m6 Mark วัน rate ราคาตอนนี้อยู่ที่ หมื่น ต้นๆซึ่งบอกว่าวัสดุดีไซน์นะครับก็เหมือนคล้ายๆกับ Mark ทู แต่ว่าอาจจะมีแตกต่างในเรื่องของความเรื่องของโฟกัสแล้วก็ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆจะแตกต่างกันอยู่แต่ในเรื่องของความคุ้มค่าผมต้องบอกเลยว่ายังคุ้มค่าอยู่นะครับถึงจะโฟกัสช้าแต่ถ้าเอาไปถ่ายภาพนิ่งแนะนำครับผมคือ is the best อยู่นะครับ skin tone ของ Canon ซึ่งคนใครก็รู้ว่ามันดีอยู่แล้วเลนส์ก็มีให้เลือกเยอะแต่ต้องซื้ออะแดปเตอร์แปลงนะอ่าโอเคก็ประมาณนี้ครับผมตัวที่สอง m50 Mark วัน ก็ต่างจาก Mark ทู ไหมก็ต้องบอกว่าหน้าตาคล้ายๆกันแต่ออปชันบางอย่างอาจจะแบบโดนตัดไปบ้างความเร็วในการโฟกัสก็อาจจะช้าลงไปหน่อยซึ่งมองว่าถ้ามาถ่ายภาพหรือว่างบน้อยอยากถ่าย YouTube Vlog ก็ยังได้นะครับใน rate ราคานี้ผมมองว่าก็ซื้อเลนส์ดีๆสักตัวให้มันโฟกัส smooth มากขึ้นอาจจะโฟกัสช้าแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับใน rate ราคานี้ผมถือว่าคุ้มนะหมื่นต้นๆนะคุณได้แบบได้จอ flip ได้สามารถติดเลนส์เพิ่มได้เลนส์ก็มีให้เลือกเยอะเพราะว่า Canon น่ะเลนส์สมัยก่อนเขามีมาเยอะแล้วเนาะเขาทำออกมานานแล้วเออก็เลยโอเคมองว่าเลนส์มือสองก็น่าซื้อเพราะราคามันถูกเออตัวที่สามนะครับ แซด วี วัน ในราคามือสองก็อยู่ที่หมื่นกลางๆอันนี้ก็คือจะขึ้นมาอีก step หนึ่งนะหมื่นกลางๆผมก็มองว่าเอ้ยมันก็ยังโอเคสำหรับใครที่แบบไม่อยากซื้อมือหนึ่งแต่ซื้อมือสองในแบบในราคาที่ไม่มีประกันแล้วไม่มีประกันแล้วก็ไม่ได้แย่นะครับร้านนอกก็ซ่อมได้คือก็อย่างที่บอกไปข้างต้นว่า แซด วี วัน มันดียังไงเนาะมันแบบครบจบในตัวเดียวอะไม่พูดเยอะแล้วกันเนาะอ่ะตัวต่อมาตัวที่สี่นะครับ Fuji xa เจ็ด นั่นเอง xa เจ็ด เนี่ยก็อย่างข้างต้นก็คือก็ดังมาจาก xa สาม แหละแต่พอมาเป็น xa เจ็ด ก็ดีขึ้นมานะครับจอมันจะ flip ออกมาด้านข้างแล้วมันจะไม่ได้ flip ออกมาจากข้างบนนะครับ Fuji ก็เก่งเรื่องในการถ่ายคนนะครับสีผิวนี่สวยมาก skin tone เขาเหมาะแก่การถ่ายคนเอามาถ่ายเซลฟี่นะครับแต่เขาจะมีจุดอ่อนเรื่องการถ่ายวีดีโอที่แบบโฟกัสอาจจะช้าหรือแบบว่ามันจะมีแบบลูกเล่นน้อยนะครับคือแบบถ่ายแป๊บๆแล้วก็ตัดอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือข้อเสียของเจ้า Fuji นะใครเอามาถ่ายรูปหรือถ่ายเซลฟี่ผมแนะนำนะครับกล้องตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในงบประมาณหมื่นต้นๆเองนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับผมต่อมาครับตัวที่ห้านะครับค่ายนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ผมรักค่ายนี้มากนะครับ Olympus นั่นเองครับผมอ่า Olympus ตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือ Olympus โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู อ่าตัวนี้ต้องบอกใน rate ราคาหมื่นต่ำกว่าหมื่นเนี่ยหรือว่าหมื่นต้นๆเนี่ยคือแบบมองว่าแม่งคุ้มมากหนึ่งการถ่ายวิดีโอที่ดีมากนะครับเป็นกล้องอาจจะไม่ใช่กล้อง เอ พี เอส ซี นะขนาดของเซนเซอร์ถึงจะเป็น Micro Four Thirds แต่โฟกัสไวถ่ายวิดีโอดีอัดเสียงได้ดีแล้วก็สามารถเสียบแจ็คเสียบหูฟังได้นะครับสา จุดห้า ซึ่งผมมองว่างบไม่เยอะ แล้วก็แบบว่าเอาไปเดินถ่ายถ่าย vlog อะมันโอเคนะ น้ำหนักไม่เยอะ กล้อง Micro Four Thirds น้ำหนักมันจะเบากว่ากล้อง เอ พี เอส ซี นะครับ แล้วก็เลนส์ราคามือสองตอนนี้ก็ถูกแหละ ไม่ได้แพงมาก ซึ่ง Olympus ยังทำตลาดในไทยอยู่นะครับ ไม่ใช่ปิดตัวไปแล้วนะ ผมเพิ่งไปถามเขามาว่าเอ้ยยังมีอยู่ ก็คือยังสามารถซ่อมได้ มีศูนย์ให้ซ่อม ซื้อขายอะไรอะไรเลนส์ก็ยังมีอยู่นะครับ มือหนึ่งกล้องเขาก็ยังมีขายอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้แย่นะครับ ตัวต่อมาตัวที่หกนะครับ ก็เป็นอยู่กับค่าย Olympus เหมือนเดิมก็คือ Olympus โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม เท็น Mark ทรี นะครับผม ซึ่งเป็นตัวล่าสุดในตระกูล โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม เท็น นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าใน rate ราคาเนี้ยถูกมาก rate ราคางบต่ำกว่าหมื่นหรือว่าหมื่นต้นๆเหมือนกับใน rate ราคาที่เท่ากับ โอ เอ็ม ดี อี เอ็ม ไฟว์ Mark ทู นะครับ ซึ่งบอกว่าตัวนั้นเน้นถ่ายวิดีโอใช่ไหมแต่ตัว อี เอ็ม เท็น เนี่ยมันเน้นถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอก็พอได้ แต่ผมมองว่าถ่ายรูปสวยกว่า โฟกัสที่ไว ดีไซน์ที่แบบคลาสสิก มันดูสวยหรูมาก ผมชอบดีไซน์เขามาก คือแบบมันให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตแมนๆนิดนึงแล้วแบบมันดูเท่ น้ำหนักที่เบา เจาะอันเล็กๆก็ไปไหนง่ายนะครับ โฟกัสก็ไว แต่เรื่องวิดีโออาจจะไม่สู้แบรนด์อื่น ก็มองว่าก็ไม่ใช่เป็นปัญหา ซึ่งด้วยขนาดตัวที่เล็กและพกพาง่ายก็เหมาะสำหรับคนที่แบบไปไหนมาไหนคนเดียวไม่อยากพกอะไรเยอะนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับผมก็โดยสรุปทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆที่ได้ฟังวันนี้ไปก็ชอบไม่ชอบยังไงก็ลองติชมให้ดูนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้เรามาถึงณจุดๆนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการกด Subscribe หรือกด Like หรือว่าดูรีวิวคลิปผมไม่ว่าจะคลิปไหนนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ หนึ่งพัน Subscribe แล้วนะครับใครยังไม่กดก็กดให้ด้วยนะครับผมโอเคครับครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรให้เพื่อนๆฟังอีก หรือว่าเราจะไปถ่าย vlog ที่ไหนก็คอยติดตามดูนะครับ ตอนนี้เรามีแจกอยู่นะครับ หนึ่งพัน Subscribe แจก หนึ่งพัน บาทรีบๆกดกันนะครับ ใครไม่กดอดได้ไม่รับรู้นะครับผม <laughs> ไปแล้วครับ ครั้งนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายปุ๊บฮัลโหล test test อันนี้เป็นการ test ไมค์จากตัวกล้องนะครับ Canon m ห้าสิบ Mark ทู นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ติดไมค์เพิ่มนะ เป็นไมค์จากเสียงจากกล้องเลย เสียงเป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงนกเข้าไปไหม เสียงใบไม้ เสียงลม ได้ยินไหมครับ test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคครับ นี่เป็นการทดสอบไมค์นะครับ จาก Saramonic นะครับ เป็นไมค์ shotgun นะครับ แต่ไมค์มันจะรับเสียงจากข้างหน้าเป็นเสียงอย่างนี้นะ มันจะไม่ได้รับเสียงจากคนข้างหลังนะครับ คนถือกล้องลองพูดหน่อยครับ
พูดอะไรอ่ะคิดไม่ออก
อ่าอันนี้พูดแล้วนะครับ ก็คือไม่รู้ว่าได้ยินไหมนะครับ ก็ลองไปฟังในคลิปกันดูนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่าจะมีเสียงนกเสียงไม้อะไรอยู่อย่างนี้นะครับ ถ้าผมถอยไปอีกไม่รู้ว่าจะได้ยินไหมนะ ฮัลโหลได้ยินไหมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะอันนี้ครับเป็นการทดสอบไมค์ Saramonic นะครับ ในโหมดที่เราเพิ่มเป็น สิบ เดซิเบลนะครับ จะทำให้เราได้ยินเสียงรอบข้างมากขึ้นนะครับ จากเมื่อกี้มันน่าจะเก็บเสียงรอบข้างได้น้อยลง ทำให้ตัดเสียงรบกวนได้มากขึ้น แต่ว่าอันเนี้ยผมจะเก็บเสียงรอบข้างให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็คือรับเสียงรบกวนเข้ามาเยอะขึ้นนั่นเอง ลองทดสอบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหล test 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 ได้ยินเสียงไหมครับ